สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงยี่สิบนาทีครับ ผมอยู่ที่วัดบ้านเดืออำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับเมื่อคืน เทิงเล่นเทิงฝนครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันเต็มร้อย ต้องเฮ็ดภารกิจ ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีณตอนนี้ว่าสิเป็นสภาพใดครับ ไปเบิ่งกันครับ อันนี้คือหลังเวทีครับพี่น้อง หลังเวที สุดเต้นสุดหยังบ่ต้องห่วง ครับผมว่าจะอยู่ในสภาพใด นะครับ แต่ว่าหน้าที่ก็ต้องเฮ็ด นะครับเฮ็ด เฮารับจ้างเพิ่นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องเฮ็ดมาถามความรู้สึกของ พ่อแดงเบิ่งพ่อแดงครับ
ครับผม วางไหนครับผมสวัสดีครับ
เจอฝนตกจังซี่ เฮาท้อบ่ครับพ่อแดง
มันชินแล้วครับผม
เนาะอ่า
มันถือมันบ่อยแล้วครับ ชินแล้วครับ
เจอจนชินแล้ว
จนชินแล้ว
สู่ต่อต่อเฮา
แมนครับผม
อ่าเฮ็ดหน้าเมื่อยกว่านี้เนาะ
เฮ็ดนากับบ่เมื่อยไปไหนดอก
<laughs> อ่ะครับนี่พ่อแดงครับความรู้สึกมาเบิ่งหลังเวทีครับพี่น้อง โอ้ครับ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ คือหลังเวทีครับ หน้าเวทีเป็นพื้นปูนครับพี่น้องพื้นปูน นี่คือหลังเวทีเฮา นะครับ แต่ว่าเปื้อนบ่ <laughs> บ่อยากเว้าครับผมครับหลังเวทีเฮา นี่ครับ หนวดผมยางหมดเลยครับพี่น้อง ของสัน เละเบิด นะครับ อ่าทั้งที่ ที่ก่อสายไฟก็ต้องใช้เสียก นะครับ ทำความสะอาดสายไฟนี่สายไฟเฮานะครับ ทีมงานมืออาชีพถามความรู้สึกของ สังปอเพิ่น สังปอ
ครับ
เจอสภาพเมื่อกี้เราเป็นไงครับมักบ่ครับ
โอเคครับ
โอเคอยู่ เอ่อ อันนี้ขับรถพร้อมครับพี่น้องเฮ็ดสุอย่างสุแนว นะครับทีมงานเฮาเบิ่ง พอสมควร
ครับผม
สบายบ่เฮา
สบายครับ
จิบจิบมาเนาะ จิบจิบ เบิ่งซะทักทายทุกชีวิต
จิ๊บจิ๊บครับสบายครับสบายดีครับ
บ่ <laughs> อ่ะทางนี้ คนนี้ครับ เป็นยังไงสบายขึ้นเขาบ่เนี่ย
โอ้สบายครับสบาย
เบิ่งดูครับตั้งแต่เรา เราอยู่ตั้งแต่เราหัวดำๆตอนนี้ หัวเราเริ่มขาวแล้ว เราเบิ่งหน้าตาเรา
อยู่โดนโพด
ฮะ เดี๋ยวทักทายกับแฟนคลับกัน สู่ต่อบ่เฮา
จีวี สู้ครับสู้
ผมผมผมนี่ไปย้อมมันหรือว่ามันเป็นยังไงเฮ็ดเช็ดไหม
ไปยอมครับเฮ็ดให้ไรไหมตัวนี้
เฮ็ดให้ไรไหมอ๋อเฮ็ดให้ไรอ่านั่นแหละ
แมน
โอ้พี่ อันนี้เต้นสุด ขึ้นทั้งพี่แล้วครับเนี่ย สุด อันนี้หมองสุดอยู่นะครับจ้ะ มองดูพี่น้องมีแต่น้ำ เอ็มอยู่ มาครับมาทางนี้ครับบัดนะครับ มาทางพี่ อ้าวโธ่สาวหลอกคนเดียว เก่งคักแท้ เบิ่งดูนะครับ สู้หลายๆแล้วสาวแล้วแล้วสาวคนเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าตอนขึ้นเนี่ยเหมือนตาย่างเขียด <laughs> นี่ หนาเวทีเขาอยู่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวย่างเบิ่งด้านหน้า เบิ่งกัน โอ้นี่แม่ค้าเพิ่นนะครับแม่ค้า หน้าเวทีเพิ่นก็เละบ่ต่างกันกับเฮาครับ แต่ว่าหน้าเวทีณตอนนี้ก็เป็น อ่า ลานปูนครับเพิ่นบ่ เดี๋ยวไปถาม ไปถามความรู้สึกของ โชเฟอร์สุดหล่อ อันนี้โชเฟอร์แหลมนะครับสกายแฟนครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ไปใช้มือเนี่ยเฮ้า
ไปอากาศอำนวยครับ
เบ้ย <laughs> หล่อครับทีมงานผม อ่าเอาเวทีเฮาม้างลงแล้วครับ คาดว่าสิม้างแล้วครับประมาณเก้าโมงเช้า นะครับมาแล้วครับประมาณเก้าโมงเช้าครับพี่น้อง สู้ต่อไปครับผม ต่อไป ก็ มีโอกาสนะครับพี่น้อง ก็สิมาถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดแน่ลำบากขนาดใดแต่ว่าลำบากนี่คือสิบ่ลำบากนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพเฮาเฮาชินแล้วครับเฮาชินแล้ว โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ไปต่อครับพี่น้องมื้อนี้ไปอากาศอำนวย พร้อมลุยต่อ พร้อมลุยต่อครับผม ฝนตกแซะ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 เขาก็ลุยต่อ พร้อมเสมอ ลูกพ่อผุน